สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เราก็อยู่กับคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ วันนี้เรามาธุระที่กรุงเทพนะคะ บังเอิญหอบขึ้นนะคะ เลยต้องได้เข้าโรงพยาบาลค่ะ เลยต้องมารีวิวโรงพยาบาลกันนะคะ โรงพยาบาลนี้จะอยู่แถวบางนานะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกันนะ รักทุกคนจ้า
18,000
บอกกำลังใส่พอดี เดี๋ยวพี่นั่งรอบนเตียงก่อนนะ
ค่ะ นี่คือราคาของห้อง 8,900 นะคะ ก็จะมีถ้วยชาม ถ้วยกาแฟ เครื่องต้มน้ำ มีอะไรนะ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นนะคะ ไปก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับญาติผู้ป่วย แล้วก็นี่เป็นนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเตียงผู้ป่วยนะคะ เตียงผู้ป่วย ก็จะมีเป็นเตียงไฟฟ้าที่กดนะคะ กดขึ้นกดลงตามลูกศรนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะเป็นทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะหัวเตียงนะคะ ก็ทางนู้นก็จะเป็นญาติผู้ป่วยนะคะ ดูญาติผู้ป่วยนะคะ เปลี่ยนที่นอนค่ะ <laughs> ราคา 8,900 นะคะ ห้องนี้ก็กว้างขวางค่ะ กว้าง
สวอปเท่านั้นถึงจะเข้าได้
ใช่ คนต้องตรวจแหย่จมูกก่อนนะคะ สวอปก่อนนะคะ ค่อยจะมาเข้าได้ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็มีถังขยะ มีทิ้งเก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ทางนู้นก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะไล่ระดับลง เพื่อไม่ให้น้ำขึ้นมาเปียกทางนี้นะคะ ก็จะมีแก้วให้นะคะ แล้วก็จะมีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ ยาสระผมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีผ้าสีขาวๆไปเช็ดหน้านะคะ นี่ก็คือห้องน้ำค่ะ
11 มกราคมมีคำสั่งจังหวัดออกมาว่าจัดไม่ได้
แล้วก็
คุณชยศก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไมประเมินยังไงทำไมถึงประเมินว่าจะได้แล้วเอาเครื่องเล่นมา
น่าจะต้องย้ายกันหมดเพราะ THA ก็ย้าย ยกเว้น full team ที่ยัง
คุณวรพัฒน์บอกว่า ดูจากมติสบคชุดใหญ่โห
อ่าย้ายปีนี้ค่ะไม่น่าจะเกิน
ดูจากมติสบคชุดใหญ่ประเมินแล้ว
เดือนกรกฎา
ก็น่าจะได้ และก็ถามทางวัดโกรกกรากด้วยค่ะ ทางวัดก็บอกว่าอ๋อได้
สัญญา THA ก็จะหมดเหมือนกันค่ะ
ได้รับการยืนยันอย่างนี้ก็เลยติดตั้งไปเลย 12 เครื่อง
กำลังจะหมดเหมือนกันแต่ว่าแจ้งเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวหมดแล้ว
พอมติจังหวัดออกมาแบบนี้ ทำยังไงคุณวรพัฒน์บอกว่าเอาล่ะ
ก็คือไม่ต่อเพราะว่าจะได้มีการ
อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ อาหารเช้า ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะข้าวต้ม แล้วก็แกงจืดนะคะ แกงจืดแล้วก็ น่าจะเป็น ผัดหมูสับนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะขาดไม่ได้ ก็ต้องมีไข่นะคะไข่คนนะคะไข่คน ใช้ไข่คนนะคะไข่กวนนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีนมนะคะ ไวตามิลแล้วก็อันนี้เป็นน้ำลำไยนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ แล้วก็หลังอาหารเช้าก็จะมีนี่เลยยา หลังอาหารนะคะหลังอาหาร โอเคค่ะมาทานข้าวกันนะคะทุกคน ทานข้าวที่โรงพยาบาลค่ะ เย็นของเราก็มาแล้วนะคะ มีข้าวเปล่า ผัดหมูนะคะ แล้วก็มีผัด มะเขือยาว แล้วก็มีต้มยำเอ๊ะต้มยำอะไรเอ่ยดูก่อนนะคะ ต้มยำอะไร ต้มยำอะไรเอ่ยต้มยำปลานะคะต้มยำปลา ต้มยำปลา แล้วก็ของหวานก็มีนี่เลยค่ะ ขนมปังเนาะ ก็มีเนี่ย แตงโมแล้วก็มีน้ำ ดอกคำฝอยนะคะน้ำดอกคำฝอยเมื่อวานก็จะเป็นน้ำ ลำไยประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ กับข้าววันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ก็มีข้าวเปล่า แล้วก็มีผัด น่าจะเป็นผัด ขิงนะคะผัดขิง แล้วก็เป็น เต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นนี่เลยนี่ แกงเลียงนะคะแกงเลียงกุ้งนะคะ แล้วก็มีนี่โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะถ้วยน่ารักมากเลย ดูสิคะ ถ้วยน่ารักมากเลย สาคู สาคูนะคะสาคูเปียกข้าวโพดนะคะ แล้วก็นี่เลย น่าอร่อยค่ะวันนี้ ที่เราเห็นอยู่ทางนู้นก็เป็นทางด่วนบางนาตราดนะคะ บรรยากาศบนโรงพยาบาลนะคะ